สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานนวลจันทร์เหมือนเดิมนะครับ ดูเสียโจเอาคูโบต้านะครับ ลงหกล้อนะครับ วันนี้ เฮียในมาหรอบ่ เฮียในมาไป เฮียในอ่ะ
เที่ยวงานผมได้เหรอ
เจ๊ เสียโจ ไปรับรถมาจากกรุงเทพนะครับ ดูการลงของคูโบต้าเล็กนะครับ อันนี้ทีมงานนะครับพี่พรนะครับผม เสียโจ <laughs> เนาะดูการลงของเสียโจบ้างครับ เล็กๆอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ ขาสั่นเหมือนกันนะครับ ลงใหม่ๆก็ขาสั่นนะครับเนี่ย เสียโจเก่งครับคนนี้เก่งเหมือนกันฮะ ขับหกล้อขับไมคโครได้หมดเหมือนกันนะครับ นี่ สุดยอดเลยเสียโจ <laughs>
อยากมั่นใจเลย มืออาชีพมืออาชีพ
เออ
มืออาชีพ
เออ ขาสั่นนะครับถ้าไม่เป็นเนี่ย ผมก็เคยสั่นนะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับปลอดภัยนะครับผม เรียบร้อย ไปรับรถมาจากกรุงเทพนะครับ รับเฮียในมานะครับ ใครจะติดต่องานก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับทีมงานนวลจันทร์นะครับผม รถเล็กๆอย่างนี้ก็เข้าซอยเข้าอะไรสบายนะครับ เข้าซอยเข้าแคบๆนะครับสบายนะฮะ เจ็ดโจเฮงเด้ จะเก็บกอยให้เขาก่อนนะครับเฮงเด้ ก็ไหมบ่
นี่
ได้หรอบ่
แหละ
<laughs> สวัสดียามค่ำๆนะครับสวัสดีตอนเย็น ทีมงานเรา อยู่แบบพี่แบบน้องนะครับ อยู่กับเฮียใหญ่ใจดีนะครับผม <laughs> อ้าวเรียบร้อยนะครับ ร้อยแล้วครับ สุดยอดเลยเสียโจ สุดยอดเยี่ยม โอ้ <laughs>
ถ่ายขนาดถึงน้ำบ่
หยอกนะครับหยอกหยอกหยอก
ถ่ายขนาดถึงน้ำบ่
หยอกหยอกคนนี้ก็หยอกกัน
ถ่ายจะเศร้าเด้อมือเด้อ
ครับผม
ถ่ายจะเศร้า
<laughs> หยอกกันนะฮะ
ที่หามือกันเนี่ย
ครับ <laughs> อยู่แบบพี่แบบน้องนะครับทีมงานเรา ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ค่ำมาแล้วก็จวดกันไป <laughs> สนุกสนุกครับ ค่ำมาก็จวด เช้ามาก็ทำงานต่อนะฮะ นี่เป็นเดก้านะครับ เดก้า 270นะฮะเนี่ย เดก้า270นะ พี่พรกำลังใส่กระบะนะครับ เสียโจไปละ
ไปพ่อเอา
เรียบร้อยบ่พี่พร ผมว่าขับไม่เป็นเอาจอดไว้นี่แหละ เสียโจมาขับเอา <laughs> เอา
ขับบ่ได้แต่ขึ้นเทรลเลอร์ได้
<laughs> คนขับแมคโครเหมือนกันนะครับ นี่พี่พรคนขับแมคโครนะครับ เอาเสียโจเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามทีมงานนวลจันทร์ด้วยนะครับผม ผ่านเก่งมาก เก่งมากเลยนะ นี่เสียโจ ขับแมคโครด้วยนะครับ แมคโครด้วย ขับ6 ล้อด้วย ขับ10 ล้อได้หมดครับ มืออาชีพ คนหนุ่ม หนุ่มรูปหล่อนะครับไฟแรงหนุ่มไฟแรง พัฒนาเก่งครับ คนหนุ่มทุกวันนี้ สุดยอดเลยนะ คนหนุ่มทุกวันนี้เก่งครับ เก่งเร็ว <laughs> ตัดไหมเสียโจตัดไหม <laughs> สวัสดีครับผม <laughs>